วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ครับ เราจะบินตรงจากกรุงเทพมหานครครับ ดอนเมืองของเรานี่เองไปสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ เราเลือกใช้บริการนกแอร์ครับ สายการบินที่มีแต่รอยยิ้ม แล้วก็เป็นสายการบินของคนไทย เราจะพาทุกคนไปเข้าถึงบรรยากาศเชียงใหม่ในหน้าฝนครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อากาศดีไหม เราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ เพื่อนำมาเล่าต่อเป็นเรื่องราวดีๆครับ พร้อมแล้วเราจะบินไปกับนกแอร์ flight หกโมงเช้าไปกันเลยครับ ถึงเชียงใหม่ละ เราจะเช็คอินเข้าพักที่ Lanna Dusita Riverside Boutique Resort รีสอร์ทหรูริมแม่น้ำปิง จ้า ที่นี่เขานอกจากจะโดดเด่นเรื่องความเป็นโรงแรมริมแม่น้ำปิง ยังสวยงามเลอค่าด้วยต้นไม้นานาพันธุ์อายุกว่าร้อยปีเลยนะ ห้องพักไม่ต้องพูดถึง เขามีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ การตกแต่งทั้งไทยล้านนา ไทยโมเดิร์น exclusive สุดๆ เรื่องอาหารก็ไม่ต้องพูดถึง ที่นี่เขาเด่นมากครับ เรื่องอาหารไทย อาหารเหนือ อาหารพื้นถิ่น รวมไปถึงอาหารนานาชาติ จัดเต็ม ทำเลที่ตั้งของโรงแรมนี้อยู่บนตำบลป่าตันนะครับ สะดวกสบายในการเดินทาง ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้เมืองเชียงใหม่ ใกล้สนามบิน ใกล้ดอยสุเทพ โอ้โห และสำหรับทริปนี้เราขอฝาก Lanna Dusita Riverside Boutique Resort โรงแรมสไตล์รีสอร์ทที่ทุกท่านจะต้องหลงรัก รับรองได้ว่าจะไม่ผิดหวังเลยครับ